同学们好，สวัสดีค่ะเด็กๆ 今天来跟杨老师一起上美术课。วันนี้มาพบกับ杨老师ในรายวิชาศิลปะนะคะ 今天老师要带你们去复习立体立体ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ杨老师จะพาเด็กๆไปทบทวนเรื่องรูปทรงพร้อมๆกันนะคะ好，如果准备好了，我们一起去学习吧。ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ第一个三角体三角体รูปทรงสามเหลี่ยม第二正方体正方体รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส第三长方体长方体รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า第四个五边体五边体รูปทรงห้าเหลี่ยม
第五个球体球体รูปทรงกลม第六个圆锥体圆锥体รูปทรงกรวย
第七个圆柱体圆柱体รูปทรงกระบอก
好，今天杨老师给你们复习过的立体，希望你们都能把它的名字记住了啊。ค่ะสำหรับวันนี้ที่หยาง老师ทบทวนเรื่องรูปทรงไปนะคะ หวังว่าเด็กๆจะจำได้กันนะคะ
好，今天杨老师有个小作业给你们做ค่ะวันนี้เราจะมีการบ้านเล็กๆน้อยๆมาให้เด็กๆทำนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ同学们把老师复习过的例题写在你们的美术本上，写好汉字和拼音，然后涂上颜色ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราชื่อทบทวนเรื่องรูปทรงไปนะคะ ให้เด็กๆวาดใส่ในสมุดศิลปะของตัวเองนะคะ พร้อมทั้งเขียนจีนพินอิน แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ好，今天的课就先上到这里。好，同学们再见。